แล้วนนท์เป็นยังไงบ้างเพิ่งปล่อยเพลง
ครับ ครับเพิ่งปล่อย MV ครับเพราะ MV เป็น MV ตัวสุดท้ายของอัลบั้ม Seven ครับผมก็ ใช้คำว่าอะไรดีอะ เหนื่อย
เหนื่อย
<laughs> เหนื่อยและคิดว่าหวังว่าทุกคนน่าจะชอบกันอะไรอย่างเงี้ยมันก็ค่อนข้างยากนิดนึงอะไรอย่างเงี้ยด้วยสิ่งที่เราอยากจะทำกับทีมกับ คนทำงานข้างหลังอะไรอย่างเงี้ยเราก็ เรียกว่า อะไรดีอะ challenge พวกเราทุกคนเหมือนกันอะไรอย่างเงี้ยครับผม
น่าจะเป็น
ก็ดีใจที่หลายๆคนก็ชอบกับ MV ตัวนี้ครับ
น่าจะเป็น MV ที่แบบว่าระดมสมองกันหนักสุดๆเลยตั้งแต่ทำมาเลย
สุดๆครับ แล้วก็วิธีการทำงานค่อนข้างยากมากๆ เราใช้เวลานานกว่ามากๆอะไรอย่างเงี้ยครับผม
ยังไงมันมายังไงไอเดียนี้ในการแบบ
เราโยนไอเดีย ให้ทีมเป็นแบบว่าเราอยากได้แบบด้วย feel ดนตรีเรามีความเราใส่ element ของความแบบบลูความ R&B บางอย่างลงไปในเพลงให้มันผสมกับความร็อกของ ด้วยตัวคอนเซ็ปต์บั้มอะไรอย่างเงี้ยครับมันก็เลยแบบว่าเราอยากได้เป็น บาร์แจ๊ส feel แบบบาร์แจ๊ส feel แบบว่าเออแบบมีความแกสบี้หน่อยๆมีความแบบว่าดู luxury ประมาณนึงอะไรอย่างเงี้ยแล้วเหมือนทางทีมทางพี่ออมผู้กำกับเนี่ยเขาก็โยนไอเดียมาว่าแบบว่าเออทำแบบ ทำขาวดำไหมทำขาวดำเป็นแบบว่าเป็น feel แบบ One Judgment Day อะไรอย่างเงี้ยครับ
พี่ออมนี่พูดแบบพูดคุณเหมือนกันเนาะ
ตอนนี้ ใช่ครับตอนนี้เป็นอย่างนั้นตอนนี้เป็นอย่างนั้น ตอนนี้พี่ออมเป็นผู้กำกับคู่บุญไปละ ใช่ครับใช่แล้วก็คิดว่าเดี๋ยวน่าจะทำกันอีกหลาย ๆ ตัวเหมือนกันครับใช่
เพราะเมื่อกี้เราบอกว่าไม่เอาอีกแล้วเหนื่อยแล้วแบบนี้ไม่เอาอีกแล้ว
High Concept High Concept จะไม่เอาอีกแล้ว
ไม่แล้วเก็บ
ไม่เอาอีกแล้ว อาจจะ MV ต่อไปคือ rom-com ง่าย ๆ เลย
อ่ะ
เล่าเรื่องความสัมพันธ์เลยเล่าเรื่องความสัมพันธ์ง่าย ๆ ดูง่าย ๆ ดูกันชิวๆไม่ต้องถ่ายกันหนัก ไม่ต้องแบบว่า high concept ไม่ต้องละไม่เอาละ
ทำไมอ่ะเราทำออกมาแล้วมันภูมิใจนะ
มันภูมิใจภูมิใจ แต่มันเหนื่อย
สุดท้ายอาจจะอดไม่ได้ก็ได้นะ
อะไรนะ
สุดท้ายอาจจะอดไม่ได้
ผมก็รู้สึกว่าเป็นอย่างนั้นแหละ ผมรู้สึกว่าเป็นอย่างนั้นแหละจากที่แบบจากที่ทำมาหลาย ๆ อันแล้วอะไรอย่างเงี้ยครับใช่
แพ้เสียงในหัวอยู่ดี
แพ้เสียงในหัวอยู่ดี ถ้าเราคิดอะไรได้เราก็อยากทำอะไรอย่างเงี้ยใช่ใช่
เออ เราก็รู้สึกว่ามันเป็นการปิดผลงานว่าของเราที่แบบรู้สึกยังไง
โอ้ สมบูรณ์แบบครับสมบูรณ์แบบที่สุดเลยแล้วรู้สึกว่ามันก็ ตอบโจทย์ทุกอย่าง ตอบโจทย์ทุกอย่างในการเป็นMV ตัวที่ 3 ของอัลบั้มเลยแล้วก็มันก็สามารถเล่าเรื่องคอนเซ็ปต์อัลบั้มที่เราอยากจะเล่าได้อย่างครบถ้วนเลยครับผมแล้วก็เป็นภาพน่าจะเป็นภาพใหม่ๆที่ใครน่าจะไม่อาจจะไม่ค่อยได้เห็นกันเลยครับ
เพราะเป็นภาพที่โตามตัวนั้นได้แหละ
ใช่ขาวดำด้วยนางเอกสามคนด้วยอะไรอย่างเงี้ยใช่
อ่า เห็นไหมเลยจัดเต็มเลย
ใช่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 
ทุกอย่าง พอเป็นเรื่องเพลงแล้วเดี๋ยวปีหน้าประกาศแล้วคอนเสิร์ต RISER ด้วย
ครับคอนเสิร์ต RISER ครับ
ยังไงมีอะไรอยากจะพูดไหมคะสำหรับคอนครั้งนี้
ก็ เราดูแล้วกันครับเราดูแล้วกัน
ทำไม
มีแฟนชวนแฟนมาดูเพราะว่ามันเป็นวันวาเลนไทน์
ว้า
พามาเดทแบบว่ามีแบบ จะพาแฟนมาโดดก็ได้นะพาแฟนมาฟังเพลง น่ารักสบายๆน่ารักสบายๆเราก็มีเจมีไนน์
อ่า
เรามีเจมีไนน์ T-Pop หน่อย dance dance หน่อยเราก็จะมีเรามีโฟร์เรามีโฟร์เรามีภูวินก็จะมีกรุ๊ป
อ่า
ถ้าแฟนคุณชอบหนักๆเรามีณนนท์คิดเพิร์ดให้
อืม
ใช่เรามีณนนท์สามคนให้
อันนี้คือมาล็อกเลยไหม นะนน
อะไรนะ ก็ตามช่องของคือศิลปิน
อ่า
RISER ทุกคนเนี่ยนะจะมีช่องที่ตัวเองเรียกว่าตัวเองชอบตัวเองถนัดอยู่แล้ว แล้วก็ทุกคนก็จะมีทางของตัวเองค่อนข้างชัดเจนเลยครับผมก็จะมีแบ่ง
อ่า
part กันดูแลกันไป
ทักไปชวนเขาหรือยัง
อะไรนะ
ทักไปชวนหรือยังอีกสองคนนั้นที่เขาจะแบบอยู่ในแบบ
ยังไม่ได้คุยเรื่องโชว์อะไรกันเลยอะไรเงี้ยแต่หมายถึงว่าอ่ะมันก็จะมี เรียกว่าอะไรอ่ะคนที่แนวดนตรีใกล้ๆกันใกล้ๆกันก็จะ รู้มือกันอยู่มันก็จะมีประมาณนี้อะไรอย่างนี้แล้วก็อาจจะแบบว่า อาจจะมีอะไรใหม่ ๆ ที่เราจะได้ทำกันอย่างเช่นเดินขบวน เชิดสิงโต
โอ้ย
เชิดสิงโตหรือว่า
เลย เอ้ยใหม่ๆมากเลยนะ
ใหม่ๆ
วันวาเลนไทน์อะ
ใช่วาเลนไทน์แล้วก็ เอากวางเรนเดียร์มาไถ
อ่า
สไลด์แจกของขวัญให้กับทุกคนใช่ผ่านไปแล้วเราก็ทำใช่
ผ่านไปแล้วเราก็จะทำ
แล้วก็นั่งบอลลูนขึ้นไปแล้วก็กระโดดลงมา
อ่า อ่า
ใส่พาราชูทแล้วก็ กระโดดขึ้นไปใหม่ใช่
อ่า อันนี้โทรหาทุกคนได้เลยตอนนี้ไอเดียนั้นมันเกิดแล้ว
ใช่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 ไม่ต้องโทรหาผมปล่อยผมเพลอไปคนเดียวนี่แหละ
เออแล้วคุณจะไม่มีเวแบบไม่มีโอกาสไปแบบน่ารักที่ป๊อปแบบจะมีไอโฟนเขาบ้างไหมหรอ
เดี๋ยวเราก็ต้องรอดูเราก็ต้องรอดูเพราะว่าตอนนี้ก็เรียกว่าเริ่มทำกันบ้านกันแล้ว ทุกคนเริ่มทำกันบ้านเริ่มคุยกันแล้วว่า อยากทำอะไรกันเริ่มโยนไอเดียกันแล้วอะไรอย่างเงี้ยผมก็ เริ่มแบบเริ่มจัด list จัดอะไรกันแล้ว
ถ้าไม่นับแนวเพลงที่มันแบบต่างกันอย่างเงี้ยแล้วนนท์อยากลองแบบ stage กับใครไหมในแบบ ในค่ายเรา ถ้าไม่ติดว่าต้องเป็นร็อกอย่างเดียวหรือ
อ่ะถ้ายังไม่เคย collab น่าจะภูวิน
วินนะ
ภูวินตั้งศักดิ์ยืนเรายังไม่เคยมี stage ด้วยกันยังไม่ได้มีทำอะไรด้วยกันอะไรอย่างเงี้ย หรือว่า ใครอ่ะ เพิร์ธแล้วกันไม่เคยขึ้น stage ด้วยกันเลย
หรอจริงเหรอ
ไม่จริง
เธอบ่อยมากเหมือนกันนะ
ไม่จริง ไม่จริงไม่จริงคนนี้
เลยเออ
คือตลอดเวลาใช่ใช่ใช่
อ่ะสุดท้ายแล้วกันเข้ากอง Scarlet Heart และเป็นยังไงบ้างอัปเดตให้พี่ฟังหน่อยครับ
เออ
เข้าคงเข้าป่าแล้วเนาะ
ดูเดือดขึ้นเรื่อยๆดูเดือดขึ้นเรื่อยๆด้วยความที่ เนื้อเรื่องมีความเข้มข้น
ครับ
ค่อนข้างสูงแล้วก็การลงรายละเอียดในหลายๆอย่างนะครับอย่างแบบเรื่องเสื้อผ้าเรื่อง การพูดจังหวะกล้องนู่นนี่นั่น เซตต่างๆอะไรอย่างเงี้ยมันค่อนข้าง ใช้เวลาประมาณนึงอะไรอย่างเงี้ยก็เลยแบบว่าแล้วตอนนี้ก็เลย องค์ชายหลายๆคนเขาเนี่ยเขาก็จะมีภาระหน้าที่ของตัวเองอยู่แล้ว
เออ
ใช่มันก็จะแบบว่าเรื่องเริ่ม มีคนนี้คิวยังไม่ได้คนนี้ไม่ได้รอรอรออะไรอย่างเงี้ยเราก็รู้ว่าถ้าได้ก็รีบถ่ายรีบถ่ายรีบไปบางคนวิ่งเข้ากองแล้วก็วิ่งไปทำงานต่อก็มี
เออสู้ชีวิตกันแบบ
ใช่ สู้ชีวิตกันหมดครับทุกคนทุกคนเต็มที่กันมากๆอะไรอย่างเงี้ยทั้งทีมงาน
สู้ยังไงบ้าง
ทีม ผมอะครับ
ใช่
ผมออกกองก็สู้ที่สุดแล้ว
เออเพราะว่าเป็นตัวละครที่หลายคนก็เดาถูกเลยว่าเนี่ยแหละคนเนี้ยคือแน่นอนละ
ใช่ รู้ได้ไง
รู้รู้
รู้ได้ไง
รู้
รู้ได้ไงเหรอ
อืม
ก็ จะทำให้เต็มที่ครับจะทำให้เต็มที่ครับ
เออไม่พอยิ่งเปิดตัวละครออกมาความกดดันมันยิ่งเพิ่มไหม
ส่วนตัวผมเองอาจจะไม่ได้รู้สึกว่ากดดันเพิ่มเพราะว่าที่มีอยู่มันก็มากเพียงพอแล้ว <laughs> มากเพียงพอแล้วอะไรแต่เราก็รู้สึกว่าเราก็ทำหน้าที่ของเราให้ดีที่สุดแล้วก็ create ตัวละครใน รูปแบบของเราที่ไม่ได้เหมือนกับ เวอร์ชันอื่นๆอะไรอย่างเงี้ยครับมันก็จะเป็น แสนเทพในแบบของเราเอง
อ่า อ่ะโอเคใกล้จะปิดปีแล้วปีนี้สำหรับณนนท์อยากเขาเรียกว่าส่งท้ายความสุขปีนี้ยังไงบ้าง ปีนี้เป็นยังไงสำหรับณนนท์แล้วปีหน้า
ปีนี้น่าจะเป็นปีที่ เดี๋ยวพรุ่งนี้ผมมาตอบได้ปะ
เราจะเจอกันไหมล่ะ
ก็เป็นปีที่ได้ทำงานหลากหลายครับแล้วก็งาน เรียกว่าอะไรงานเจอคนค่อนข้างน้อยเพราะว่าก็เข้ากองเข้าอะไรทำงานหลังบ้านซะส่วนใหญ่อะไรอย่างเงี้ยครับผมก็ ทำบั้ม ทำอะไรก็รู้สึกว่าเป็นปีสนุกดีครับแล้วก็คิดว่าปีหน้าน่าจะ ดุเดือดขึ้นเรื่อยๆมันขึ้นไปเรื่อยๆใช่ครับ
มันขึ้นอีก โอเคครับเรียบร้อยครับ
ครับ ขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
อินเสิร์ตก่อนนะลูก